ยูเมะพลัสบวกความสุขให้ชีวิต จะเริ่มต้นใช้งาน Umay+ Mobile Application ต้องทำยังไง หาคำตอบกันได้ใน ยูเมะพลัสบัตรตอบโจทย์ บัตรที่ตอบความต้องการทางการเงิน และรายการที่ตอบทุกข้อสงสัยของคุณ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผม ออมยูเมะพลัสจะมาตอบโจทย์เรื่องการเริ่มต้นใช้งาน Umay+ Mobile Application ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลด การลงทะเบียน หรือการตั้งรหัสผ่าน
แล้วทำไมต้องใช้ Umay+ Mobile Application ด้วยล่ะ
ถ้ามี Umay+ Mobile Application นะครับ เราก็จะสามารถทำรายการต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ง่ายๆ เหมาะกับยุคสมัยนี้มากๆ ก่อนอื่นนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดที่ AppStore หรือ PlayStore ค้นหาคำว่า Umay+ Application แล้วกดดาวน์โหลด
โหลดเสร็จแล้วใช้ได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวใจเย็นๆโหลดเสร็จแล้วต้องลงทะเบียนก่อนถึงจะใช้งานได้ เริ่มจากเปิดแอปพลิเคชันแล้วกดที่ล็อกอิน กดลงทะเบียนแล้วกรอกข้อมูลส่วนตัว เสร็จแล้วตรวจทานกันสักหน่อยก่อนกดถัดไป จากนั้นบริษัทจะส่งรหัส โอ ที พี ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับบริษัท กรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับ ระบบจะให้เราตั้งชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน ชื่อผู้ใช้งานควรมีความยาว หกถึงสิบห้า ตัวอักษร และรหัสผ่านควรมีความยาว แปดถึงสิบห้า ตัวอักษรนะครับ แนะนำว่าตั้งเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ และตัวเลขผสมกันยิ่งดีเลยครับ ปลอดภัยแน่นอน และอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องของอีเมล เพราะจะถูกบันทึกเข้าระบบโดยอัตโนมัติ ต่อไประบบจะให้ตั้งรหัสพิน หก หลักเพื่อเข้าสู่ระบบ กดรหัสพินที่ตั้งไว้อีกครั้งเพื่อยืนยัน และสะดวกมากขึ้น ถ้าเลือกเปิดใช้งานเข้าสู่ระบบด้วย Touch ไอ ดี อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้งาน กดยอมรับ เท่านี้ก็ลงทะเบียนสำเร็จพร้อมใช้งานแล้ว
แล้วเมื่อกี้นี้คุณตั้งรหัสผ่านว่าอะไรอ่ะ
ลืม ลืมรหัสผ่าน <laughs> ตั้งซับซ้อนไปหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงทุกปัญหามีทางแก้ กดที่ลืมชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่าน จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัว ทางบริษัทจะส่งรหัส โอ ที พี ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับบริษัท กรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับ และกดยืนยัน ระบุรหัสผ่านใหม่ และยืนยันรหัสผ่านใหม่ จากนั้นกดยืนยัน เท่านี้ก็เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เรียบร้อยแล้ว ทุกข้อสงสัยที่คุณผู้ชมอยากรู้เกี่ยวกับบัตรกดเงินสดยูเมะพลัส สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ด้านล่างคลิป เพราะยูเมะพลัสบัตรตอบโจทย์ คือบัตรที่ตอบความต้องการทางการเงิน และรายการที่ตอบทุกข้อสงสัยของคุณ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังข่าวสารดีๆ หรือรับชมเนื้อหาเพิ่มเติมจากวิดีโอในช่องของยูเมะพลัสได้เลยครับ ยูเมะพลัสบวกความสุขให้ชีวิต